จะรอดหรือจะร่วงครับ ทางค่อนข้างจะบอบเลย นี่ครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับนี่ แต่ถ้ารอบเร็วก็ ลำบากอยู่นะ เอาละครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อยู่กับทีมงานเสียเตาครับ เจอกันอีกแล้ว กับเจ้า SY 1354ครับซานี่ เล่นบ่อเก่า ควบคุม control โดยจานโจ้ครับ จัดหนักหน่อยเอ้ย โอ้ มา24ครับ JO8E โอ้ สบายสบายครับแบบนี้ มีเกามีเกา น่าจะเริ่มเข้ามือแล้วแหละนะครับ การขุดสระก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เก่งเองครับ ขับทุกวันเก่งแน่นอน มีรองล้อครับ เอาให้นิ่งเอาให้นิ่ง โอ้ลมแรงแท้วันนี้ ยืนเกาข้างครับ ทำไมไม่ยืนตรงกลางแล้วก็ slope เลย เนี่ย หรือว่าไม่ถนัด ถ้าเป็นผมยืนตรงกลางครับแล้วก็ซ้ายขวาหน้าหลัง นะครับ มาแล้วรถเจ้าของครับ HO7D แฟด2ลั่นทุ่งแน่นอนครับ เจ้าสไปเดอร์แมน สามชาหน่อยสามชาหน่อย ลูกเพ่สามชาหน่อย เงียบกิ๊บ เอ๊ะตอนนี้ซานี่เท่าไหร่แล้วนะครับราคา ไม่น่าจะถึง3 ล้านนะน่าจะประมาณ2.8 ล้านไหม ประมาณนี้เนาะ ประมาณ2.8 ล้าน 2.7 ล้าน 2.8 ล้านประมาณนี้ครับมือหนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจครับเดาเอา เครื่องยนต์อีซูซุครับผม98แรงม้า บุงกี 0.6 ใบแท็ก70 เซนครับ น้ำหนักก็13 ตันครึ่งครับ ดูเล็กกว่า104นะแต่ว่าหนักพอๆกันครับ ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับโซนนี้หากินยาก ดูครับ เดี๋ยวพอยัง ไป ขึ้นเนิบๆครับ แรงเหลือๆครับ มาครับ พลังอี240ครับคันนี้ สายหอน แรงครับคันนี้ เอา ดันตูดหายครับ โอ้ลูกพี่ชิดนี้เกินแล้ว ทีมงานยังไม่กินข้าวเลยครับตอนนี้บ่าย 2อ่ะยังไม่จอดกินข้าวครับ ลุยจริงๆ ขับแบบนิ่มๆครับจานโจ้ มาแล้วครับรถใหม่ครับ ไป บ่อไม่ชันเท่าไหร่ครับ เบาๆครับ ดินแค่นี้ไม่ต้องแตะคันเร่งก็ได้โอ้ โคตรลมเลยครับวันนี้ นี่พลังซีครับ ปั๊มสาย JO8C เลย อุปสรรคของการถ่ายคลิปก็คือลมนี่แหละครับ เอ๊ะอันนี้เขาปิดแคปดูเขาตัดเลนมาปิดหรือเปล่าเนี่ยนะ ใช่ไหม มีแต่รถรอครับทีมนี้มีแต่รถใหม่รถรอ มีอยู่ข้าวบอจานโจ้ เรียกจานดีกว่าเรียกจานโจ้ หรือว่าแต่ก่อนเป็นเสียครับเสียโจ้ สีนี้ก็สวยดีนะครับ เจ้าหน้ายักษ์ ปีนี้รถราคาค่อนข้างแพงครับหัวคัสซี เครื่อง JO8 ตอนนี้ก็ 600,000 แล้วครับ แพงมาก JO8E ก็ประมาณ55ครับ55 56แล้วแต่สภาพ เจ้านมเย็นผมทำตอนนี้หมดไปแล้ว98 99ครับ ถ้าไม่แต่งอะไรก็ขายได้ครับราคาประมาณ 980,000 990,000 แต่ถ้าแต่งก็ขายล้านกว่าครับ อุ้ยดินนี้ไม่หนักหรอก โอ้ยจะลุ่มเลย มาพลัง E ครับ คันนี้เป็น JO 7E 210 แรงม้า สีบรอนซ์ใช่ไหมเนี่ย สีบรอนซ์นะ แปะเลสแบบนี้สวยอยู่นะ แปะไม่ต้องเต็มเสาครับ เอ๊ะทำไมชิดฝั่งนี้กันจัง ดู กันชนเกือบโดนดินแล้ว ชิดโน้นหน่อย ชิดซ้ายหน่อย <laughs> เดี๋ยวกันชนเปิดเด้อ ใช้กันยาวๆครับรถใหม่ส่งงวดอย่างเดียว อยู่ในช่วงรับประกันนะครับ ตัวนี้น่าจะ PM 7,000 ชั่วโมงนะ ก็นานอยู่นะครับ 7,000 ชั่วโมง ดินนี้เบาๆครับไม่หนักครับ คิวหลวม ไป ทางขึ้นค่อนข้างจะโยกเยกครับ อันตรายกับแหนบ นี่มีแม่ครัวทำกับข้าวให้กินด้วยสบายเลยครับ วันนี้ได้อะไรกับข้าวครับ
แกงขี้เหล็กเขา
แกงขี้เหล็ก แกงขี้ครับวันนี้ <laughs> กินแกงขี้ครับ โอ้รวงข้าว ทีมนี้มีคนกินรวงข้าวด้วยเหรอ
หลายขวดแล้ว
โอ้โห จานโจ้เห็นท่าไม่ดีครับต้องมาทำทางก่อน เดี๋ยวแหนบหักยุ่งเลยต้องวิ่งไปซ่อมรถอีก มือนิ่งครับมือนิ่งนี่ โอ้ นี่มันรถหมูน้อยนี่ครับ <laughs> ขายแล้วคันนี้ ขายจากสายโทร5มาอยู่ สายตรี3หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือว่าขายมาอยู่สายตรี2ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว ค่อยถามกัน โอ้ ขายออกจนได้ครับ สวัสดีครับ โอ้อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ ฮะ700,000ถ้วนบ่ โอ้ จัดซื้อสดเลย โอ้700,000ถ้วนนะครับคันนี้ ลั่นถูกแน่ครับ เอารอฟังความลั่นนะครับ มีเอาไม้มารองล้อ มาลูกเพ่ รอติดตามกันเรื่อยๆครับคันนี้ รถหมูน้อยนี่เครื่อง195นะครับ ท่อเขาแบบนี้มาตั้งนานละดูอะ เหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมเลย ถ้าซื้อรถใหม่ก็80เกือบ90แล้วนะครับเดก้า เสียหรือเปล่า ถอดเสื้อขับรถเลย ไป กระเตือนดบ <laughs> เอา บายบายครับคลิปนี้ โอ้ เชิญจะนับ